สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสาวสุดทนแฟนหนุ่มไม่สระผมหกปีสภาพทำพูดไม่ออกเป็นไวรัลสิบเจ็ดล้านวิวสาวลองดีสระผมให้แฟนหลังแฟนไม่สระผมมาหกปีเพราะเขาถักเดดร็อกและไว้ผมยาวจนเกือบจะถึงก้นวันนี้ทนไม่ไหวแล้วขอจัดการแต่ภาพที่เห็นในอ่างน้ำเกินความคาดหมายมากบอกเลยว่าสยองจริงๆผู้ใช้ ติ๊กต็อก รายหนึ่งได้โพสต์คลิปจับแฟนสระผมในรอบหกปีที่เขาไม่ได้สระผมเลยเธอเตรียมอุปกรณ์ทำความสะอาดและใช้สูตรเบกกิ้งโซดาน้ำมะนาวและน้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิลเพื่อช่วยขจัดสิ่งสกปรกและน้ำมันออกจากเส้นผมของแฟนเธอเธอโชว์ให้ดูผมของแฟนเป็นทรงเดดร็อกยาวเลยกลางหลังมาเกือบถึงก้นจากนั้นให้แฟนหนุ่มนอนลงและเอาผมแช่ในน้ำจากนั้นก็เทน้ำยาทำความสะอาดลงไปเริ่มจากเบกกิ้งโซดาน้ำมะนาวและน้ำส้มสายชูแอปเปิลตามลำดับภาพที่เห็นถัดมาทำเอาชาวเน็ตร้องยี้เพราะน้ำในอ่างเริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำตาลขุ่นๆและมีฟองจำนวนมากลอยขึ้นมารวมถึงมีเศษสีดำๆลอยออกมาจากผมของแฟนหนุ่มของเธอเธอล้างทำความสะอาดผมของเขาอย่างนี้สามครั้งก่อนจะสระผมด้วยแชมพูและลงครีมนวดให้จนผมของแฟนหนุ่มกลับมาดูสะอาดดูดีขึ้นมากเธอเล่าในคลิปที่สองว่าหลังจากสระผมเสร็จเธอยอมรับเลยว่ารู้สึกมือชาหลังจากสระผมคลิปของเธอกลายเป็นไวรัลและมีคำถามมากมายจากชาวเน็ตถาโถมเข้ามาทั้งอยากรู้ว่ากลิ่นเป็นอย่างไรหรือว่าที่ผ่านมาเธอทนอยู่กับเขาได้ยังไงหลายๆคนบอกว่าเห็นแล้วรู้สึกเบาหัวแทนเลยด้วยขอขอบคุณข้อมูลจาก truststoreonline ดอท คอม ขอบคุณค่ะ